มาหอดจอดถึงนะครับ ทีมงานของแอ๊ดเทวดาที่บ้านน้ำอ้อมมือนี้นะครับ เป็นชุดไอชาลิเปานะครับ ไอชาลิเปาบวกดอมกับปอมดับนะครับ โอ้บริอาจารย์แอดนะครับมื้อนี้มาชุดใหญ่เลยนะครับ ชุดใหญ่นะครับฟูลทีมเลยมื้อนี้นะครับ
บอใบไม้ บอสอฤาษี แปดสามหกห้าสีสะเกตขอท่านมาขยับรถด้วยท่าน ติดคันเดียว
อ่ะขออนุญาต
อ่ะเนื้องัวน้อยถ้าเลือกแต่งตัวแล้วเนื้องัวน้อยนะครับ ก็อุดหนุนกันครับหลังฐานนะครับ ประธานทีมงานสีพระนนชัยครับเลขกำกับสี่สิบแปดสิบ เรียงสตตสายไฟหน้าที่ระทึกใกล้ๆจะเกิดขึ้น
แอดเทวดาเนี่ยมันมีครูชกบ่ เป็นเทพที่มงเบิกฟ้ามากายเคียงข้างนำมาเลยนี่แต่หาหมื่น เออไปได้หน่อยกิน แม่นบ่ตอนนี้เป่า
เจ็ดสิบสิบห้าวิอ่ะผู้ใดสนใจท่านมาเชิญ
กลับมาฐานนะครับ
ครับ
เชิญ
คุยกันด้วย
คนโหมเต็มเลยนะครับ
มาครับด้านนอกผู้ใดจะกินสนใจกันมาเลยท่านด้านในไหม
สมซื้อนะครับคนใจมหาชนดีๆนะครับ เบิ่งคนนะครับ
ผู้ใหญ่จำแล้วก็ยืนรออยู่นะครับ
อย่าเจ็ดสิบสิบห้าวินะครับ ไปกลับไปคุยครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการปกหางนะครับ ตอนนี้
ขับรถบลเจ็ดสามเจ็ดหก ศรีสะเกษ ขอไข่ ขอไข่สองเก้าศูนย์อุบล รถสองคันนี่ขวางทาง รถที่ขยับออกไปเลยนะครับขอให้ทำการขยับรถด้วยนะครับเด้อบลเจ็ดสามเจ็ดหกศรีสะเกษขอขอสองเก้าศูนย์อุบล
เลข
สามร้อยแปดสิบ สี่ร้อยสิบห้า
แปดสิบ
นะ
แปดสิบสี่ร้อยสิบห้าครับหัวเลขนะครับ
เบบี้นะครับ
ตัวเลขของทีมงานของแอ๊ดเทวดามือนี้นะครับสามร้อยแปดสิบหลากสี่ร้อยสิบห้าวินาทีนะครับ
คุยกันเลยครับคุยกันเลย อย่างที่ปากช่างมาตีไปหมดแล้วนะครับได้เด่นเด้อท่านเด้อ
ครับแปดสิบสิบห้าวิครับ
แปดสิบสิบห้าครับ
นะแอดเทวดา อ่ะพี่น้อง ทำการนะครับพี่เลี้ยงลบปล่อยครับ
ครับ นี่คือบังที่สองร้อยห้าสิบในรอบปีหกแปดนะครับของแอ๊ดเทวดา
บังที่สองร้อยห้าสิบของฤ
หลังจากแอดเทวดาลงคุณพ่อ
ฤดูกาลนี้นะครับ
ที่ แขกก็ต้องคุณเข้มเรื่องเมื่อวานนะครับมหาที่สุดจะไปได้ได้เด้อพ่อเด้อ ครับนี่คือความมาตรฐานนะครับของทางผู้ประกอบการ
แปดสิบสิบห้าวิ โอ้ฝากำห้อง แอ๊ดเทวดา บังที่สองร้อยห้าสิบที่รอบปีหกแปด สถิติเดี๋ยวสิว่าพี่น้องฟังหลังจากบอกให้บังนี้ขึ้นไป
ครับทุกจุดทุกหม่องเรียบร้อยนะครับตลอดปลอดภัย กับทีมงานแอ๊ดเทวดาขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลไกลได้หลายขอทีมงานแอ๊ดเทวดาจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป ดันไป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  สุดยอดในการเดินทาง ขวัญใจมหาชน
ที่นี่เลย
เบิ่งข้อเบิ่งข้อเด้อเป็นเดียวนะครับ
อย่าลองลูกอย่าลอง
ลางออกเบียดออก เอาแบบทะลุทะลวงเลยนะครับ เป็นไฟปลายหางขาดนะครับ
ก็เป็นอ่า เป็นไฟหางขาดนะครับ จากหางสู่ กับช่วงมันจึกจักนะครับ
อืม ครับเกือบครึ่งขาดประมาณครึ่งหางเลยครับ
ครับผม
เรียกแล้วนะครับขาดประมาณครึ่งครับ
อ่า
อ่ะเรารุ่นความเบานะครับลุ้นกันไป
ว้า อันหางนะมันเสียบลงมานี่เด้อระวังน้ำ ข้างคุมควันนะครับเบิ้งน้ำนะครับแงนหน้าขึ้นเบิ้งด้วย ใต้ ใต้ฐานเด้อ
หางมันน่ะแม่
ขวามือของฐานใต้ขวามือของคุมควัน หางมันเสียบลงมาครับระวัง
กับร้อยสิบพาน
เห็นอยู่เห็นอยู่ เอากลมขาวๆแล้วนั่นส่วนหางนะครับ
ไปหรอ
วันนั้นติดมาตลอด
โอ้ยขนาดเบิดขวนเลย
เหตุดีของดี
ร้อยสามสิบคะแนนผ่านไป
ร้อยสามสิบควรยังบันดับนะครับ
ฝึกไว้น้ำนะครับฝึกไว้น้ำนะ
ขออนุญาตท่านรถมอเตอร์ไซค์สรศรีหนึ่งหกสี่แปดศรีสะเกษอีซูซู สีสมท่านไปขยับรถด้วยนะครับ มอเตอร์ไซค์สรศรีหนึ่งหกสี่แปดศรีสะเกษอีซูซูสีสม
โอ้เบาเฮียนะครับ เห็นในกล่องนะครับ
แต่ไปด้านที่ตอนนี้กำลังได้ร้อยหกสิบครับ
ครับเปิดกันไปเรื่อยๆครับ ควันหอมๆขึ้นไปอีก ทางการไหลการย้อน
ภาพอาจจะบ่ชัดนะครับเพราะว่าที่ซูมเข้าไปให้เห็นเลยนะครับ
ทางน้ำอ้อมขึ้นมาครับ
ก่อยเคลื่อนก่อยยกตัวเบาๆ ได้มากหน่อยสำได้เบิ่งกันไปเพราะตัวเลขมันสูงค่ะ สิบห้ายี่สิบ เลขเจ็ดนาทีครับตอนนี้กำลังได้สามนาทีครับสิบวินะครับ
ครับเกือบแปดสิบพอแดง
ครับผม
สองร้อยคะแนนผ่านไป
เคลื่อนตัวไวๆอยู่ที่ป่าขาวบางครับ ป่าขาวบางๆด้วยกันเด้อเบิ่งกันไปครับ ออกไปมันจะออกขวาตลอดนะครับตอนนี้
องศายังสูงนะครับ
สองร้อยยี่สิบ กลับให้ความสนใจน้ำ ออกขวาออกขวาตลอด
ดูกันไปเรื่อยๆ
ครับมันออกแต่เก็บทางขวาแล้วมาหาช่องว่างๆนะครับ ช่อง ฟ้าว่างๆนะครับเมฆว่างๆแล้วก็มันจะขยับมาทางขาวแจ้งๆเป็นผืนนะครับ มันจะขยับออกด้านขวาดีนะท่านเด้อเบิ่งกันไปน้ำนะครับ
สองร้อยหกสิบ ลอยออกด้านขวาด้านขวาไปเรื่อยๆ แปดสิบผ่าน เก้าสิบผ่าน สามร้อยผ่าน ครับเบิ่งกันนะครับเบิ่งกันไปท่าน ครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปท่านอย่าเพิ่งด่วนสรุป
ครับ
เดี๋ยวมันจะพลาด
ครับบอกมีหลายโตผู้ใดรับผิดชอบครับ
ครับผม ลอยตามลม ครับ ยี่สิบผ่าน ครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนเนี่ยนะครับหมวกกันหมวกไผ่หมวกมันเด้อ
อืม
หมวกไผ่หมวกมันเด้อ ครับตอนนี้ กับกำลังไปสี่สิบนะครับหมวกไผ่หมวกมันนะครับ อ่า เบิ่งกัน
นี่ตามท่าน
ห้าสิบ นะเบิ่งกัน หกสิบห้า เลขดำหนานะท่าน เจ็ดสิบพัน เบิ่งนั้น แปดสิบพัน
รุ่นเปิดหมวนะครับรุ่นเปิดหมวนะครับ องศายังสูงเติบนะครับ
เก้าสิบพัน สี่ร้อยพัน นะเบิ่งกันนะครับหัวไผ่หัวมันท่าน สิบคะแนนผ่าน นะ อย่างทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตึง ผ่านครับหมานไผ่หมานมัน สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับ ตัดหางสู่แต่ก็ยังเบาได้นะครับ
อ่า ชัดเจนนะครับ
สี่ร้อยยี่สิบคะแนนนะครับ
ไว้ใจ
ถ่ายแบบเห็นทุกวิเลยนะครับ
สำหรับทีมงาน สุชาติการช่างครับ
เพราะว่าท้องฟ้ามันดีนะครับ ก็เลยซูมเข้าไปแบบ เห็นชัดๆเลยนะครับ เมื่อนี้นะครับสามารถเปิดหมวกได้นะครับ
เดี๋ยวรอเพิ่นเคลียร์กันบางนั่นก่อนนะครับ